เช็คอินโรงแรมนะคะ มันบอกว่า ไม่ต้องเดินไกลพี่ถึงที่เลย แล้วมันก็ให้พาลากกระเป๋าโชคดีนะกระเป๋าเป็นกระเป๋าล้อลากก็เป็นกระเป๋าถือเนี่ย ดิฉันอาจจะสิ้นลมหายใจ
กิวฟินไหม
อะไรอะ
กิวฟินที่หนูบอก
อ๋อ บอกเขาสิ เราจะไปไหนบ้าง ตรงนี้ก็ต้องจองทัวร์ก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ขออ้วกก่อน
จะไปตอนไหนพี่บอกหนูเลย ที่นี่มีของขายไม่ต้องแบกมานะคะ อืม
ฮะ ไม่รู้
อืม
เท่าไหร่ครับ อ่า อะไรครับ เท่าไหร่ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบ
อ่ะ อะไร
ขาย
ของพี่อะเหรอ
ชา
คืออะไรอ่ะ
ชา ตอนแรกคิดว่าสบู่
อืม ก็ดีไงซื้อไปพี่จะได้ไปผสม
ของเดิมที่บ้านยังไม่หมดเลย ซื้อมาแต่ไม่รู้จะเท่าไหร่ละ
อันนี้อาจเอาไปชงไงได้กิน
ที่นี่ตอนเช้ามีข้าวให้ใช่ไหม
ไม่อยาก <laughs> ไม่มีคนตายอยู่นี่นะคะไม่ไปไหนแล้วค่ะ รวมเข้าแล้ว
ไปเจอกันห้องพักค่ะ
พี่อยาก
ไปถือกล้องให้ด้วย นี่นะคะ กล้องมันก็ไม่ถือนะคะ
ถือกล้องด้วย
กระเป๋ามันก็ให้เราถือให้นะ ไปสิ
น้ำฟิตตี้
ไปสิ คนเราน้ำใจไหม โอ้มองด้วยค่ะ
โอ้ โหพี่
ดูหมาก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วย
ดูเขาดู ดูเขาดูเลยคุณ
ระวังค่ะระวังค่ะ
อย่าลงมาหลายขั้นขนาดนี้ค่อยๆทีละขั้นค่ะขั้นมีอยู่นะ
รู้ มันพลาดไปแล้ว พลาดไม่เท่าไหร่ ถ้าพลาดแล้วแขนขาเจ็บขึ้นมานี่เป็นเรื่องอีก
อืม ไม่ต้องไปไหนนอนอยู่แต่ที่นี่ ตีห้าครึ่งให้ไปรอตรงนั้นแล้วข้าวเช้านี่ทาน
อาหารเช้าทานตรงด้านบนเมื่อกี้ค่ะเจ็ดโมงครึ่ง
เหมือนกัน
ทาน
ที่เดียวกันใช่ไหม
ถึงเก้าโมง ใช่ค่ะ
ทานก่อนไปหรือไปก่อนแล้วค่อยมาทาน
อ่ากลับมาแล้วค่อยมาทานค่ะเขาจะไปตอนตีห้าครึ่งแล้วก็กลับลงมาไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งก็แวะทานอาหารเช้าได้เลยค่ะ
โอเค
อืมแล้วมีรถไปส่งที่ตรงท่ารถตู้ตอนขากลับเหมือนกัน
มีค่ะตอนขากลับเดี๋ยวตอนตอนที่เราแจ้งอีกทีก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเรียกรถให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เสียตังค์คะ
เดี๋ยวฟัง ค่ะ
Price list มี price list แสดงว่าเสียตังค์
ค่ะ ที่นี่คือที่พักที่ชื่อว่า
Chaiyapol Homestay
Chaiyapol Homestay ที่แม่กำปองนะคะ
นี่ห้องเบอร์แปดนะคะ
เป็นห้องเบอร์แปดสำหรับสี่ท่าน แต่ว่าเรานอนแค่สองคนนะคะ อันนี้เป็นที่นอนหมอน คืนนี้เราจะเล่นปลาหมอนก็ได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เสร็จแล้วก็มีที่ให้นั่งชมวิว อยากบอกว่าบรรยากาศดีมากและข้างนอกมีระเบียง เป็นระเบียงที่สามารถเดินลงไปข้างล่างได้ด้วย นี่ ข้างล่างเป็น
ต้องหลบใช่ไหม
น้ำไม่ต้องหลบหรอกก็นั่งเลยนะคะ ข้างนอกเป็นลำธาร
เก็บห้องน้ำหรือยัง
อะไรอะ
เก็บห้องน้ำหรือยัง
ยังก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องใหญ่เหมาะมากสี่คนมาแบบไม่อึดอัดนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำ บรรยากาศแบบที่สบายๆนะคะ นี่มีอ่างอาบน้ำ เราสามารถแช่น้ำ แล้วก็มองวิวไปได้ แต่เราอาจต้องปิดไฟนะคะ เพราะถ้าเราเปิดไฟข้างนอกก็จะเห็นเราเหมือนกัน แล้วก็จะวิววิว <laughs> โอเคค่ะ ก็มาจากแม่คำ มาจากที่จอดรถ มาจากที่จอดรถแม่กำปองประมาณไม่ถึงห้านาที เขาจะมีรถรับส่งนะคะ ที่นี่ก็คือ แล้วก็มีรถรับส่งจากที่นี่ไปที่จุดจอดรถตู้
จุดจอดรถตู้
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีที่แต่ละขากลับก็เราก็สามารถเรียกรถให้เขาไปส่งเราที่รถตู้ได้ แล้วก็เราเขาไม่มีบริการไปที่
กิ่วฝิ่น
กิ่วฝิ่น
ตอนเช้าตีห้า
ตอนรถออกจากตอนประมาณตีห้า ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าตีห้าว่ากิ่วฝิ่นคืออะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ตีห้าครึ่งหรือตีห้า
กิ่วฝิ่นคืออะไร บอกได้ไหมคะ
ไม่ได้เป็นจุดชมวิวของแม่กำปองค่ะ
อ่า กิ่วฝิ่นคือจุดชมวิวของแม่กำปองนะคะ ก็คือเสร็จแล้วก็
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับอากาศหนาวๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโชว์บรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าที่กิ่วฝิ่นเป็นยังไง
ฉันจะพาตัวเองไปลำบาก
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะพาลงไปดูตลาดนัดข้างล่าง และก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาไหม ถ้ามีเวลาเราก็จะพาไปไหว้พระกันนะคะ เขาบอกว่าไหว้พระที่นี่นะคะ บนแล้วก็ได้ ก็คือท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าสมมติว่าขอเนี่ยท่านก็จะให้นะคะ เราจะลองไปไหว้ดูค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอพักผ่อนก่อน เดี๋ยวมาดูในตู้เย็นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีเครื่องดื่มนะคะ มากมายหลายสถาน โอ
ราคาเท่ากับที่ร้านที่เขาขายข้างนอกเลยนะ
้ ราคาก็เท่ากับร้านค้าตรงร้านค้าข้างนอกนะคะ ไม่ห้องสุดท้ายที่เหลือ
ไม่อ๋อใช่
อันนี้คือทางลงมานะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
มาที่ห้องนี้ แล้วตรงนี้หน้าห้องก็จะเป็น
ถ่ายรูป
นี่ สามารถให้คนอ้วนๆอย่างเรานั่งได้นะคะ
พี่อาจจะนั่งไม่ได้หนูนั่งได้คนเดียว
ไม่จริงค่ะ ถ้าเราลิศนั่งได้คนอะไรก็นั่งได้ค่ะ
อย่างนั้นเหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เราถ้าใจเราคิดว่าผอมเราก็ผอมค่ะ
หิวยัง
หิวมาก
ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป